สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปสั่งเต่าบินกัน วันนี้ครูซาร่าจะกินชานะคะ ชาดำไต้หวันค่ะ ชาดำ black ไต้หวัน ไต้หวัน ก็จะเอาแบบเย็นนะคะ เย็น cold นี้สระเอะ ยอยักษ์สระเอะ นอหนู That looks really difficult, right? For modern font นอหนู
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
เย็นค่ะ ก็เอาเลือกระดับความหวาน เลือก means to choose ระดับ is level ความหวาน that's sweetness หอหีบ looks like K here. <laughs> um, I don't want sugar. ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ don't put น้ำตาล sugar อันนี้นะคะ หลอด looks like K again หลอดและฝา โอเค รับหลอด รับ is to receive รับฝา โอเค ซื้อเลยอะซื้อ is to buy that's also นะคะ เลย right away or right now. So I'm gonna pay via mobile banking, so I'll pick scan, scan, scan Q R.
เปิดแอปพลิ
Okay. เรียบร้อยค่ะ รอค่ะ รอ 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 มาแล้ว อ้าว ผิดอันหรือเปล่า อ๋อ ข้างนี้ มาแล้วค่ะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา หรือเงินทอนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เดี๋ยวรอนะคะ ต้องปิดฝาก่อนนะคะ ปิดฝา ก็อันนี้หลอด อ้าว ใส่ยังไง อ๋อ นี่ อ๋อ ไหวไหมคะเนี่ยคุณซาร่า ใส่ไม่ได้ค่ะทุกคน อืม หอมดีนะคะทุกคน ชาหอมมากเลยนะคะ Alright, I hope this clip is useful. รักทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บ.